ทุกคนออกมาข้างนอกอ่ะอีดีก็เห็นไอ้ฝูงมดเนี่ยนะทุกคนอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะ เอาทำเห็นไปก่อนนะ เดินเดินเดินกันเนี่ย มันอยู่ไหนกันแน่เนี่ย คนอาจจะไม่ค่อยเห็นตัวมันนะ เอ อะไรต้นเหตุจากอะไรวะ นั่นนั่นมาได้ไงนะ คนถ่ายนี่ก็ถ่ายยากมากเลยนะรู้ไหมเนี่ย ออกมาอยู่ดีก็นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวที่ไม่ใช่มดแดงเนี่ยเดินก็เป็นขบวนเลย เนี่ยดุกดิกดุกดิกดุกดิกกันอยู่เนี่ย มันมาจากไหนวะ
จังหวัดอะไรไม่รู้พี่
มันอ้าวหอยทากนี่
ไร่
แล้วก็ขนมด้วย แล้วมันไปไหนอะ
หลายคน
โอ้ย แล้วก็เข้าไปในรังที่ต้นไม้ตรงนั้นอ่ะ
ที่ดินก็มีเยอะ ที่ดินก็
เฮ้ย ทำไงดีกับไอ้พวกนั้นเนี่ย แล้วก็มีมดแบบว่ามดมีปีกด้วยมั้งอ่ะ ดูแอบแฝงตัวมา โอ้โหทุกคนถ้าเราบี้เมื่อไหร่นะจบแน่เลยอะ บี้นี่คือมันเหม็นแบบ อุ๊ย เดี๋ยว เฮ้ยนอนนอนมาได้ไงวะ โอ้นอนหอยทากแม่เขาน่าจะเป็นตัวเนี้ยเมื่อวานยังเห็นน้องหอยทากเดินตามแม่อยู่เลยอะ โอ้น่าสงสารนะแต่ทุกคนรู้ป่ะเรากลัวหอยทาก เลยไม่กล้าไปจับเลยอะเนี่ยยังมีตัวอยู่เลยอะแต่น้องตายแล้ว โหเอ้ยเนี่ยน้องมีตัวอยู่เลยอะ หวังว่าจะดูแลได้นะ บ๊ายบาย โอ้โหทุกคน ดูศพมันดิ เดี๋ยวถ้าบี้มันไหลนะจบแน่เลยอะ เนี่ย โหอยากจะเตะ หอยน้องแตะแตะแตะแล้วเฮ้ยกลัวเฮ้ย น้องหมดเลยอะ พอแตะไปครั้งเดียวอะ โหแม่น้องน่ากลายเป็นเนื้อสดกินแล้วอะ หรือไม่ใช่กันแน่หรือว่าเป็นที่ไอ้ปูไทยเนี่ยแหละแต่รู้สึกแม่เขาจะนอนนิ่งเลยน่าจะเป็นเพราะไอ้นี่ด้วยแหละ โถสงสารนั้นน่ะไม่ได้แต่ทุกคน